อ่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ดัตฟาร์มเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับในสวนสัตว์นะครับข้างในจะมีสัตว์อยู่หลายชนิดนะวันนี้เราจะเล่นซ่อนแอบในสวนสัตว์กันอ่ะเมื่อกี้
อย่างนี้นี่อย่างนี้นี่ไม่นับเป็นสัตว์นะอย่างนี้นี่ไม่นับเป็นสัตว์นะ
นับเป็นไร
เป็นน้องเรา
เฮ้ยสงสารมันมีคนคอมเมนต์ว่ามันเยอะแล้วเออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูแผนที่กันนี่แผนที่ดัตฟาร์มนะครับก็จะมีจุดต่างๆนะฮะที่สัตว์ต่างๆอยู่นะครับมีแกะมีเป็ดมีปลาอ่ะสำหรับการเล่นซ่อนแอบวันนี้นะนับแล้วมีประมาณอ่าเก้าคนมีเดี๋ยวตากล้องเล่นด้วยใครที่ถูกหาเจอคนสุดท้ายรับไปเลยห้าร้อยบาท
ผมครับเอยังยังผมครับเอ
เฮ้ยพีเตอร์ชนะทุกเกมเลยเหรอวะเนี่ยเออแต่ว่า
เดี๋ยวไปกับพี่เติ้ลดีกว่า ไม่ต้องมากู
เอ้ยแต่ว่าไหนๆเรามาที่สวนสัตว์นะ
ครับ
มันต้องมีกติกานิดนึงก็คือทุกคนจะได้อาหารไปคนละขวดครับ
เออ เฮ้ย ต้องกินให้หมดก่อนเหรอ
ไม่ใช่ ทุกคนจะได้อาหารไปคนละขวดแล้วก็ไปให้สัตว์อ่ะ ถ่ายวิดีโอมาด้วยว่าแต่ละคนอ่ะให้อาหารสัตว์ครบห้าชนิดอ่าห้าชนิดพี่คุงอ่ะ อ่า โอเคทุกคนจะต้องให้อาหารสัตว์ครบห้าชนิดก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยไปแอบนะอ่าเดี๋ยวจะให้เวลานะครับ เฮ้ยกินเลยเหรอ
เฮ้ยผมไม่ได้กินไม่ได้กิน
กิน เฮ้ยเลิกเดี๋ยวเออเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปซื้อข้าวเลยกินจะบอกเติ้ลบอกน้องมันด้วย มันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
เออหิวหิวเก็บใส่กระเป๋าไว้กินตั้งหากที่ไปกินหน้ากล้อง
เออ พร้อมนะฮะ
มีอะไรแมะแกะ แกะ
เอาเถอะในเนี้ยมันมีไก่เป็ด
ป๋า ป๋า
ห่านอะไรพวกเนี้ยก็ให้ครบห้าตัวแล้วก็ถ่ายมาด้วยก่อนที่จะไปแอบซึ่งจะมีเวลาให้ประมาณเจ็ดนาที
แล้วพี่นุ้ยอยู่ไหน
เจ็ดนาทีพี่นุ้ยจะอยู่ข้างนอกก่อน
เฮ้ยอยู่ข้างนอกก็เห็นนี่เขาเดินไปไหนกันนะ
ไม่ผมไม่โกงไม่ใช่คุณ
นู่นไปอยู่บ้านนู่น
อ่ะเจ็ดนาทีนะเราจะค่อยเข้าค่อยเข้าไปหานะใครที่ถูกหาเจอคนสุดท้ายนะ
เจ็ดนาที
รับเลยห้าร้อยนะครับ
โอ้ย
โอเค มาพร้อมไหม
พร้อมมากดกล้องก่อน
อ่ะเริ่มเลยครับ อ่ะทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหมมายืนเรียงกันก่อนเร็ว แล้วกล้องทุกคนพร้อมแล้วนะโอเคแปดคนนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะฮะเป็นเวลา เจ็ดนาทีนะทุกคนไปให้อาหารให้ครบห้าอย่างแล้วก็ไปหมอบนะ เริ่มไปครับผมไปเอาละครับ
ไปแล้วครับ
เป็นให้มาถ่าย
ไอ้ตามเติ้ลดีกว่าตามเติ้ลดีกว่าอย่ามา กำลังวิ่งไปนะฮะ วิ่งแล้ว เอาเอาไปไป
นี่ครับ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้างล่างดิกินข้างล่างเออนั่นแหละ อร่อยอร่อยเออ กินได้ลูก มามาเอากินนี้ด้วยกันเนี่ย โอ้ไปนู่นก็ได้วะ
อันนี้เรามาเจออีกภารกิจหนึ่งครับให้อาหารปลา นี่ให้อาหารปลา โอ้ยมามากินเอา ให้เพิ่มอีก
สามตัวนะครับสามตัว มีปลาครับ โอ้โห โอ้โห
ค่อยๆอุ้ยหมดแล้วทุกคน
นะ ไก่
ภารกิจครบแล้วนะ
ไม่ได้เลือกปลาเลือกไก่ อ้าวไก่กินแล้วเรียบร้อยครับหมดครับ
ไอ้นี้นะครับผม
นะ
คิดว่า เราน่าจะได้หาที่แอบได้แล้วนะครับ
หมดแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราจะให้เวลาเขาเจ็ดนาทีนะฮะแล้วเราก็จะไปตามหากันเดี๋ยวไปดูว่าใครจะเจอเป็นคนแรกและใครจะถูกหาเจอเป็นคนสุดท้ายเพื่อรับรางวัลห้าร้อยบาทครับ
โอเค ตอนนี้ทำภารกิจครบแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะไปแอบกัน ที่ไหน เฮ้ยมันมีแอบที่ไหนอะ
นี่ภูมิ ลุงมาบอก ภูมิไปแอบตรงรถนะ นะ ตรงรถอะเห็นเห็นรถไหม เออ
แล้วก็ไม่ต้องไปซ่อนตรงนั้นหรอก
ลุงจะไปซ่อนตรงนู้น นี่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  เนี่ย
เฮ้ยเขาให้ครึ่งหนึ่งไม่ใช่หรอ นาว นาวเกิน ตอนนี้นะครับ นาว <laughs> วิ่งไปนอกเขตนะครับเขตต้องห้ามนะฮะ
<coughs> อ่า เจอคอกมา อืม บอกดีกว่า อย่ามันถีบ เจอน้องภูมิครับ เจอน้องภูมิกับพี่เกต แอบแอบด้วยกันเลยเหรอ
แอบด้วยกันเหรอ
ผมไม่แอบกับลุง
เจอก็คือเจอนะ ไปดีกว่า
งั้นเราไปหลบตรง
ไหน
ไปกันไหมข้างหลังอะ
ข้างหลังอ่ะไปไหม
ไม่มา
แล้วพี่นุมีไหนอ่ะ
ไปเถอะ
ไป
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับน่าจะครบเจ็ดนาทีแล้วนะครับพี่นุนะครับถอยออกมาห่างนะเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปหาด้านข้างในกันนะครับไป ไปนะครับ นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ดัตฟาร์มนะครับที่นี่ก็เป็นสวนสัตว์นะครับเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับที่อยากมาให้อาหารสัตว์นะครับมีขี่ม้าด้วยนะเป็นม้าแคระนะเข้าไปแล้วเด้อ เดี๋ยวเราจะเริ่มหากันนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะฮะ เอาละฮะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ด้วยนะครับ อ่าหลายๆคนเนี่ยก็เล่นซ่อนแอบกันจนเก่าแล้วนะ เดี๋ยวพี่นุจะต้อง เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นจุดชมวิวนะฮะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปที่จุดชมวิวดู เล็งๆไปแล้วเนี่ยยังไม่เห็นใครนะครับ ต้องดูให้ดีนะฮะเพราะว่าทีมงานเราเนี่ยเล่นซ่อนแอบแล้วชอบลักไก่นะฮะ ไป
ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ที่ หลบซ่อนในที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าที่บ่มีผู้ใดเห็นแถวนี้มั้ง นี่ เนียนบอกเลยเนียน ห้าร้อยต้องเป็นของฉัน
ก็จริงๆคือที่อ่ะไม่สามารถหลบสายตาพี่คลาสสิคนุได้เลย แต่เราจะเอาวิธีแบบ มาฝั่งนี้แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนที่ซ่อนนะครับ เพื่อให้เขามองไม่เห็นนะทุกคน
มันจะเห็นตรงนั้นสีแดงๆเฮ้ย เฮ้ย มีเสื้อผ้าด้วยเหรอ เดี๋ยว โอ้โห รั้วใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเราไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย ออกมาจูเนียร์ โบกมือให้ด้วย คนแรกเลย ถ่ายตัวเองไว้วะเนี่ย
ใช่ครับพี่ยอมยอมแพ้ยอมแพ้ครับยอมแพ้ยอมแพ้
โบกมือให้ด้วยพี่เดินเลยอยู่แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย
อีคิว
อ่า นี่บอกด้วยนี่บอกด้วยว่า อี คิว อยู่นู่น อ่าจูเนียร์คนที่หนึ่ง เอาละครับจูเนียร์เจอแล้วนะครับจูเนียร์คนที่หนึ่งนะครับ เราจะเห็น เสื้อสีขาวๆนะฮะ ใครใส่เสื้อสีขาว สีเขียวออกก่อนเลย เกต นี่นี่ เกต นะเกตเป็นคนที่สอง โอเคเออจูเนียร์ตามถ่ายด้วย อ่า อ้าว อีคิว อีคิว นี่
เรียบร้อยตากล้องน้องภูมิ
อีคิวคนที่สาม น้องภูมิ คนที่สี่ อ่าคราวนี้เหลือใครอ่ะ อ่ะ ในนี้มีนนท์ด้วยเหรอ มีเหรอ มันเข้าได้เหรอ อุ้ยมันเป็นอะไรอ่ะที่เก็บของเขา เข้าไม่ได้ เดี๋ยวลองดูหลังต้นไม้นี่จะมีหรือเปล่าครับ หลังต้นไม้นี้ไม่มีนะครับ อ้าว อ้าว โอ้โหเนียน โอ้ พี่เติ้ลวันนี้ไม่ได้ตังค์นะ ทำไมเอาถุงครอบตัวไม่หมดเหรอ
ไม่มิดเลย
ไม่มิด อุตส่าห์เจอทำไมไม่นั่งยองอ่ะ
ไม่ได้ดิ
เออนะฮะ
ขาดคนหนึ่งใช่ไหม
สาม
สามคนเลยเหรอ
เออ
เขาผิดกติกาเปล่า
ผิดกติกาเปล่าไม่รู้เนี่ย
ถ้าไปเจอนอกพื้นที่ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะปรับนะ
เออไม่ได้เลย
เข้าไปในฟาร์มนู่นเปล่าวะ
เขาไม่เข้านะ
เออ ไปไหนกันวะ
ตอนนี้ ตอนนี้พี่นุไปหาอยู่ที่ ข้างหน้าครับเล้าไก่ หมวกเรากลมกลืนยังหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าเจอใครครับ ไม่รู้ว่าเจอใคร
ตอนนี้เหมือนพี่เติ้ลจะจับคนทำผิดกติกาได้นะครับ ฮะ ทำไมอ่ะ
แก้มือใหม่พี่แสดงว่าผมไม่ผิดนะ
เราอยู่ตรงไหน
นู่นต้นไม้ต้นนู้น
ตรงนี้ครับ
ต้นไม้เหรอ
ผมอยู่ตรงนี้
อ่าโอเค
ครับนี่นะครับ
นะยังไงเราก็ออกมาแล้ว เหลืออีกสองคนครับ
นะพี่เติ้ลพี่เติ้ลโกหกผม
อะไรอ่ะ
พี่เติ้ลพี่เติ้ลบอกผมว่าผิดกติกาแบบนี้
เอ้าก็ผิดอ่ะก็อยู่ตรงนู้นอ่ะ
เอาแล้วพี่เติ้ล
เขาครึ่งเดียว
เออมันให้ตรงนี้ให้ตรงนี้
ให้แค่ตรงนี้
นี่ตอนแรกผมก็อยู่ตรงนี้พี่เติ้ลพี่เติ้ลเดินไปบอกว่าเจอแล้วไอ้หมวกแดงๆนั่นไงพี่เติ้ลบอกไง
แค่ตรงนี้ ตอนนั้นเขายังไม่ได้พูดตอนนั้นเขายังไม่ได้พูด ตอนนั้นก็ยังไม่ได้พูด
อ่ะ ตอนนี้เราเหลืออีกสองคนนะครับ ถ้าสองคนที่เหลือทำถูกกฎหมดได้รางวัลเท่ากัน ไปช่วยกันดูนะแต่ถ้าสองคนผิดพี่เติ้ลได้นะ ใครมีกล้องถ่ายไปด้วย โอ้โหนู่นโอ้โห
มันเป็นน้ำตกจำลองมันไม่ใช่
อ่าพี่นุคุงอยู่ตรงไหนข้างบนนู่นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ
ครับเป็นน้ำตกจำลองมันไม่ใช่
ผมว่าแล้วมีรอยแหวกไป
นี่รอยแบกก็มีอยู่ก็เห็นอยู่เห็นเห็นบีพูดอยู่ว่ะ บีก็พูดอยู่
อ่ะ แล้วอีกคนน่ะ นาว
ไอ้นาวไปทางนู้นน่ะ
ผิดกติกา
นาวน่าจะผิดกติกา
กูผิดกติกาป่าวะ
เดี๋ยวเจอแล้วนั่งอยู่งี้เหรอ พี่ พี่เดินเนี่ยนะ อ้าวแล้วเมื่อกี้หลับเหรอ
งีบหนึ่งครับ
โอ้หลับไปสักงีบหนึ่ง <laughs> หลับอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ผิดหนาวผิดกติกานะเพราะว่าเราไม่ได้ให้เข้ามาฝั่งนี้
ผมก็ได้ทะเลาะกับตัวเองว่าแม่งผิดกติกาเลยวะ
เออ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนสรุปก่อนอ่าสรุปว่าพี่นุคุงคือผู้ชนะนะครับโอ้รับรางวัลนะครับผม ก็ถือว่าพี่นุคุงชนะไปแต่ว่าฝั่งนี้คือเรามีแบ่งเขตแล้วห้ามไปนะฝั่งเนี้ยคือไปกันหลายคนเลยนะโอเคนะตอนนี้พี่นุคุงรับห้าร้อยบาท โอเค ฮะ
เลี้ยงหมูกระทะ
เลี้ยงหมูทะ
เพื่อนได้ห้าร้อยเลี้ยงหมูกระทะดิวะ
แต่เมื่อกี้ใครว่าบอกตรงนั้นน่ะผิดกติกาตรงนั้นน่ะผิดกติกา
กูยาวเล่น
อ่ะ
เพื่อนจะเลี้ยงหมูกระทะสักอย่างแล้วเต็มที่อยู่แล้ว
เออ
ถ้ากูได้รางวัลที่กูเลี้ยงแล้วหมูกระทะจริง
อ่าโอเคครับสำหรับเล่นซ่อนแอบวันนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นซ่อนแอบกันที่ไหนอีกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม